สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันที่ช่องซับเพิ้ง Channel วันนี้นะคะเราก็จะพาไปกินอะไรคะคุณเฟิร์น
Channel ปากหม้อศรีเทพ
อ่าไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะไปกินนะคะ ดูดูดูไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ไปกินข้าว
ปลาข้าวปลา
ปากหม้อ ข้าวเกรียบปากหม้อ
อะไรนะ ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
เพิ่งตื่นค่ะพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
เออเพิ่งตื่นอ่า เดี๋ยวไปกัน ตอนนี้นะคะก็คือมาสั่งก่อนนะคะก็คือนั่งกินไม่ได้นะคะกลัวโควิดค่ะ เดี๋ยวจะไปกินที่หอนะคะ ตอนนี้ก็คือสั่งก่อนนะคะ
นี่ค่ะ นั่งกินไม่ได้ค่ะ ต้องใส่แมสด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะก็มาถึงหอแล้วนะคะ
สิบสองบาท สิบเจ็ดบาท
นี่ค่ะ คุณเฟิร์นที่พาไป คุณยุ้ย
เค เอฟ ซี อร่อยกว่าไหม
เอ้ย
อร่อย
ดูค่ะดูค่ะ
แกคัดแกขัดไปก่อน
ก็หมื่นแห้งนี่ฮะย้อนเสีย
มาค่ะ
มามาปากหม้อ
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย แคบหมูกระเทียมเจียว
ไม่มีบ่วงไหม
ไม่มีบ่วง
อุ้ยยุ้ยแกรักเราใช่ไหม
ไม่มีบ่วงไหมกินไม่ได้อ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ
ซีว่าอะไรวะ กูจะพูดยังไงวะ
อืม
สีน้ำปลาชัดมากค่ะ
กินกูไหม
ไปรับไปส่งแทบตายสุดได้ไปได้แค่เพื่อน อร่อยค่ะ
รสชาติเป็นไงคะคุณยุ้ยคะ
อร่อยค่ะ ไปกินข้างในก็อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยค่ะกับคำไหนก็นุ่ม
คุณดำริมเหรอคะ
อร่อยค่ะ กินข้างในก็อร่อยค่ะอร่อยเหมือนเดิม
เอ้ ยอ่าตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็มากันแล้วนะคะอ่าคุณเฟิร์นแจกค่ะ
เอ้า อียุ้ยรับอีแตงรับกูเบิ่งหนังจะหากูรับเลยกูก็ได้
แจกไปค่ะ อ่า
บ่วงนะคะบ่วง
บวกนะคะอ่า
หรือว่ากระโซ
เอายุ้ยมึงได้ยัง
อยู่มึงเอาไหมบ่วงมึง
เอาดิเออ
เอาบ่วง
อันละกี่บาทเนี่ย
คนละสามสิบห้า
อันนี้นะคะแบบธรรมดาก็จะยี่สิบบาทนะคะ
สามสิบ อันนี้สามสิบ
แบบมีไข่นะคะ
ถ้ามีไข่ก็สามสิบบาทค่ะ
ถ้าพิเศษไม่ใส่ไข่นะคะ
โอ้ยสี่สิบบาท เออสี่สิบบาท
แล้วเราจะไปไหนวันนี้
อ่าชิมชิมชิมค่ะ
ได้ปะมึงเขาเรียกกับอย่าง
บังว่าหินเลย
เอาดึงออกมาค่ะคุณเฟิร์น
มึงเขาเรียกกับอย่าง
ชิมดูนะคะ
มากันถามลูกเลยรู้แม่โคมันก็แบบเรื่อง
อืม
กินกับหยัง
ว่าอยากเขาอยู่ด้วยวันนี้ กูนอนหลับซูมันเหนื่อยเหนื่อยอะไรวะ
ไม่รู้
หรือว่าเราตื่นเช้า
อืม
ตื่นเช้า เพราะว่าเราเคยตื่นสายไง เราตื่น
อร่อยค่ะหวานหวานเผ็ดเผ็ดๆนิดนึง
มึงบ่ต้องอื้อ มึงไม่ได้นอนมึงก็มันเราไม่ได้นอน
เออ
นี่อร่อย
คุยอะไรกันเมื่อคืนนะ
เมา
มึงไม่ต้องอื้อ
รสชาติอร่อยมากค่ะ
ไม่ไหวแล้วหรอกเขาจะเมาเมาหรอกก็เมาไปวัว
อืม
กูมึง กูจะกูคิดเดี๋ยวกูมากูขยายห้องแล้วกูถูห้องกูเมื่อคืนนี้
กินนั่นมา
ก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับปากหม้อนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากค่ะ ถ้าชุดธรรมดานะคะก็จะ ยี่สิบ บาทนะคะ แต่ถ้าว่าใส่ไข่นี่ก็จะเป็น สามสิบ บาทนะคะ แล้วแต่เรานะคะว่าจะใส่มากใส่น้อย ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ โดยส่วนตัวก็คือชอบค่ะอร่อยมาก
ยังมียัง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 มีไส้ชีสค่ะ
ถ้าว่างๆก็จะไปกินอีกค่ะ อย่าลืมอย่าลืมกดติดตาม
ยังมีไส้ชีสค่ะ
<laughs> กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไส้ชีสแบบอัน